อ๋อ
Thank you.
จะต่อเลยไหมอ่ะ จะต่อเลยไหมจะพักก่อนหรือจะต่อเลย
ต่อเลยเหรอ เอาต่อเลยเหรอ
เดี๋ยวจะถามก่อนอยากให้พักหรืออยากให้ต่อครับ อุ้ย
เอ๊ะอะไรอะไร เฮ้ยขอบอกว่าเมื่อกี้มันกระทันหันมากเลย
ใช่ไหม
พริกเพิ่งกลืนลงคอ
ก้างยังไม่ทันเมื่อกี้ยังนั่งแค่ฟันอยู่เลย
คงเป็นคุณนะ
แสบคอแสบคอไม่เดี๋ยวถ้าไบร์ทพักเนี่ยต้องส่งตัวแทนมาร้องแทนนะครับเอาใหม่นะจะให้พักหรือให้ต่อครับ ต่อเห็นไหมเสียงต่อเริ่มเยอะขึ้นเห็นไหม
ขอขาดเสลดแป๊บนะ
เปิดว่าก้างติดคออยู่
เดี๋ยว กินน้ำแป๊บ
กินน้ำกินน้ำอ่ะเชิญครับ
มันระคายระคางระเคือง
เดี๋ยวนะอันนี้คือเป็นกติกานะครับว่าคืนนี้ยังไงแต่ละบ้านเนี่ยต้องร้องสักหนึ่งเพลงนะครับเพราะไบรท์ request มานะครับว่าอยากจะฟังนะครับดังนั้นส่งตัวแทนที่คิดว่าร้องเพลงได้1คน2คนหรือ3คนก็ได้ฮะ
ใช่
ใช่ไหมไบรท์
ไหนๆก็วันเกิดแล้วทำเพื่อไบร์ทไม่ได้หรอ
ทำเพื่อไบรท์ได้ไหม
ได้หรือเปล่า ใจหน่อย
ใจหน่อย นี่เมื่อกี้เพลงที่จบไปเพลงอะไร
คุณและคุณเท่านั้น
เหตุอันใดที่เลือกมาวันนี้
รู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่หล่อแล้วก็ smart
เดี๋ยวนะขอนิยามคำว่าหล่อและ smart ของไบรท์หน่อยดิ
ก็แบบว่าแบบ มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วฮะไม่ต้อง
นี่ เป็นคนที่หล่อและ smart ธรรมชาตินะ ไม่แล้วเมื่อกี้ทำไมเต้นน้อยจังเลยไบรท์
เมื่อกี้เหรอ โอ้โหอุตส่าห์ซ้อมมานะแต่ว่าพอเล่นจริงแล้วมันอยู่ไม่นิ่งอ่ะ
อ๋อเพลงต่อไปเป็นเพลงเต้นปะ
เพลงช้า
เพลงช้า
เรารู้ว่าทุกคน ฟังแบบว่า อะไรนะเขาเรียก
เรียกว่า
อะไรนะที่แบบว่า react
อ๋อคือทุกคนจะร้องตามได้
reaction จากทุกคนคือ
อ๋อมี response นั่นเอง
อยาก ฟังเพลงช้า เยอะกว่าเพลงเร็วเขาเห็นว่าไบร์ทเพลงเร็วมาเยอะแล้ว
อ๋อ อ๋อ
อะไรอย่างนั้น
งั้นเดี๋ยวตั้งกติกาก่อนถ้าใครร้องเพลงร้องตามได้ไหมครับ โอเคเมื่อกี้เห็นแอบมีป้ายฟงป้ายไฟ
ก็เพลงเมื่อกี้ก็จะ <coughs> เจาะกลุ่มวัยรุ่นซึ่งมีอยู่โต๊ะเดียว
โดน ไม่นะคือแอบเห็นโต๊ะอื่นใช่ไหมว่า ไม่คือคืนตามนะอย่าลืมนะครับเพลงต่อไปขอให้ร้องตามกันนะฮะถ้าร้องได้แล้วก็สนุกสนานไปด้วยกันพร้อมไหมไป โอเคนะ
มาเลยครับ
โอเคเริ่มเลย